สวัสดีค่ะ พบกับห้องเรียนคณิตศาสตร์ป.3 กับคุณครูคณิษฐา หนูพยัน โรงเรียนเฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ วันนี้เรามาเจอกันหน่วยที่ 9 การวัดความยาวนะคะ เมื่อเรียนจบแล้วนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้เรื่องการเปรียบเทียบความยาว เด็กๆสามารถเปรียบเทียบความยาวโดยใช้ความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยความยาวนะคะ มาเริ่มกันเลย มีแปรงสีฟันยาว 15 เซนติเมตร 4 มิลลิเมตร หลอดยาสีฟันยาว 108 มิลลิเมตร มาดูสิคะว่าแปรงสีฟันยาวกว่าหรือสั้นกว่าหลอดยาสีฟันคะ มาดูนะคะ เมื่อแปรงสีฟันยาว 15 เซนติเมตร 4 มิลลิเมตร เราก็จะเปลี่ยนจากมิลลิเมตรของหลอดยาสีฟันนะคะ ให้เป็นเซนติเมตรกับมิลลิเมตร เพื่อให้หน่วยเหมือนกันทั้งสองนะคะ แล้วนักเรียนจึงสามารถนำมาเปรียบเทียบกันได้นะคะ แปรงสีฟันยาว 15 เซนติเมตร 4 มิลลิเมตร หลอดยาสีฟันยาว 10 เซนติเมตร 8 มิลลิเมตร ดังนั้น แปรงสีฟันก็จะยาวกว่าหลอดยาสีฟันนะคะ หรือสามารถเปลี่ยนให้เป็นหน่วยเดียวกันเพียง1หน่วยนะคะ ก็คือเปลี่ยนจากเซนติเมตรไปเป็นมิลลิเมตร จำได้ไหมเอ่ย 1 เซนติเมตรเท่ากับกี่มิลลิเมตร ใช่แล้วค่ะ 1 เซนติเมตรเท่ากับ 10 มิลลิเมตรนะคะ แปรงสีฟันยาว 15 เซนติเมตร 4 มิลลิเมตร เมื่อเปลี่ยนให้เป็นมิลลิเมตรแล้วก็จะได้เท่ากับ 154 มิลลิเมตร หลอดยาสีฟันยาว 108 มิลลิเมตร เมื่อเป็นหน่วยเดียวกันแล้ว เราจึงมาสรุปได้ว่า แปรงสีฟันยาวกว่าหลอดยาสีฟันจ้า การเปรียบเทียบความยาวที่มีหน่วยต่างกันนะคะ ต้องเปลี่ยนหน่วยให้เป็นหน่วยเดียวกันก่อน แล้วนำมาเปรียบเทียบกันค่ะ ตัวอย่างถัดไปนะคะ ม้านั่งตัวที่ 1 ยาว 120 เซนติเมตร ม้านั่งตัวที่ 2 ยาว 1 เมตร 80 เซนติเมตร ม้านั่งตัวไหนสั้นกว่าเอ่ย มาดูวิธีคิดกันเลยค่ะเด็กๆ ม้านั่งตัวที่ 1 ยาว 120 เซนติเมตร เราเปลี่ยนให้เป็นหน่วยเมตรกับเซนติเมตรนะคะ ก็จะได้เป็น 1 เมตร 20 เซนติเมตร ม้านั่งตัวที่ 2 ยาว 1 เมตร 80 เซนติเมตร ดังนั้นม้านั่งตัวที่ 1 สั้นกว่าม้านั่งตัวที่ 2 ค่ะ อีกหนึ่งวิธีนะคะ เปลี่ยนให้เป็นหน่วยเดียวกัน ม้านั่งตัวที่ 1 ยาว 120 เซนติเมตร ม้านั่งตัวที่ 2 เปลี่ยนแล้วก็จะได้เป็น 180 เซนติเมตรนะคะเด็กๆ ดังนั้นม้านั่งตัวที่ 1 สั้นกว่าม้านั่งตัวที่ 2 การเปรียบเทียบความยาวที่มีหน่วยต่างกัน ต้องเปลี่ยนหน่วยให้เป็นหน่วยเดียวกันก่อน แล้วนำมาเปรียบเทียบกันนะคะ ต่อไปเป็นการเปรียบเทียบอะไรเอ่ย เปรียบเทียบระยะทางนะคะ ระยะทางจากบ้านถึงโรงเรียน 2 กิโลเมตร 300 เมตรนะคะ ระยะทางจากบ้านถึงสนามเด็กเล่น 1,800 เมตร ก่อนที่เด็กๆจะนำมาเปรียบเทียบนะคะ ต้องทำอะไรก่อนนะ ใช่แล้วค่ะ อย่าลืมเปลี่ยนหน่วยให้เหมือนกันก่อนนะคะ ระยะทางจากบ้านถึงโรงเรียน กับระยะทางจากบ้านถึงสนามเด็กเล่น ระยะทางใดยาวกว่า ระยะทางจากบ้านถึงโรงเรียน 2 กิโลเมตร 300 เมตร เปลี่ยนให้เป็นหน่วยเป็นเมตรนะคะ ก็จะได้เป็น 2,300 เมตร ระยะทางจากบ้านถึงสนามเด็กเล่น 1,800 เมตร เมื่อเป็นหน่วยเดียวกันแล้ว เรานำมาเปรียบเทียบกันได้เลยค่ะ ดังนั้น ระยะทางจากบ้านถึงโรงเรียน จะยาวกว่าระยะทางจากบ้านถึงสนามเด็กเล่นนะคะ หรือเปลี่ยนหน่วยให้เป็นกิโลเมตรและเมตรนะคะ ระยะทางจากบ้านถึงโรงเรียน 2 กิโลเมตร 300 เมตร ระยะทางจากบ้านถึงสนามเด็กเล่น จาก 1,800 เมตร หรือมาเปลี่ยนให้เป็น 1 กิโลเมตร 800 เมตร เมื่อหน่วยเหมือนกันแล้วนะคะ นำมาเปรียบเทียบ ดังนั้นระยะทางจากบ้านถึงโรงเรียน ยาวกว่าระยะทางจากบ้านถึงสนามเด็กเล่นนะคะ อย่าลืมนะคะ การเปรียบเทียบระยะทางที่มีหน่วยต่างกัน ต้องเปลี่ยนหน่วยให้เป็นหน่วยเดียวกันก่อน แล้วนำมาเปรียบเทียบค่ะ เด็กๆลองทำแบบฝึกหัดนะคะ จงเขียนในช่องสี่เหลี่ยมด้วยเครื่องหมายถูกนะคะ ว่าสิ่งไหนยาวกว่า หรือสูงกว่า ลองดูนะคะ เช่น ข้อที่ 1 สะพานข้ามคลองยาว 1 เมตร 20 เซนติเมตร สะพานข้ามแม่น้ำยาว 1 กิโลเมตร 20 เมตร เด็กๆจะเปลี่ยนยังไงเอ่ยคะ ต้องเปลี่ยนให้เป็นหน่วยเดียวกันก่อนนะคะ แล้วจึงนำมาเปรียบเทียบ ลองทำดูนะคะเด็กๆ พักหน้าจอไว้ เมื่อเด็กๆตอบเสร็จแล้ว แล้วจึงมาสรุปบทเรียนกันค่ะ บทเรียนในวันนี้นะคะ เด็กๆจะสามารถเปรียบเทียบความยาว หรือระยะทางที่มีหน่วยต่างกันจำไว้เลยนะคะเด็กๆ จะต้องเปลี่ยนหน่วยเป็นหน่วยเดียวกันก่อน แล้วเด็กๆสามารถนำมาเปรียบเทียบกันอย่างง่ายดายได้เลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะเด็กๆ